คืออะไรสั่งอะไร
สวัสดีครับจากช่องโรงสีขายหมูนะครับ สั่งของออนไลน์ไง นี่มาดูกันครับว่าเป็นไฟฉายนะครับพลังงานแสงอาทิตย์นะครับผม นี่สั่งมา2ตัวนะครับ ชุดก่อนสั่งมาแล้ว1ตัวนะครับใช้ดีครับผม วันนี้ผมจะสั่งมาแกะนะครับผมจะแกะตัวนี้นะครับผมนี่ ตัวนี้ที่นาแกะ บอกเลยตัวนี้เนี่ยคอยดูนะ นี่ครับก็จะมีไทซีนะครับผม1ชุดแล้วก็เป็นไฟฉายนะครับ ไฟฉายนะครับเดี๋ยวดูแสงพอไหมนี่ถ้ามีแสง นี่ครับจะมีไฟแดงนะครับผม ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าครับ นี่ไฟแดง คือชาร์จเนี่ยเด้เนี่ยถ้าปิดตัวนี้ปั๊บนี่ไฟหายแล้วเห็นไหมเปิดปุ๊บนี่ใช้ได้เห็นไหม นี่ไฟหน้า ไฟข้างนะครับผม ฝั่งนี้ก็4หลอดนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็ด้านข้างนะครับผม นี่ ดีพลังงานแสงอาทิตย์ ตัวนี้เป็นร้านเดียวกันนะครับผมสั่งมาอีกตัวหนึ่งนะครับแต่ตัวนี้เพิ่งสั่งนะครับ แต่ผมจะแกะอีกตัวหนึ่งนะครับผม นี่ตัวนี้เป็นโคมไฟนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น ไทซีเหมือนกันนะครับผม ไทซีเช่นกัน ตัวนี้ก็พลังงานแสงอาทิตย์นะครับผมนี่ครับตัวรับแสงนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น เหมือนเป็นโวลุ่มนะครับผมนี่เป็นไฟแบบนี้นะครับนี่ หมุนเอานะครับผม เดี๋ยวสถานะการชาร์จแบบไหนครับเดี๋ยว ผมเห็นนี่ครับเป็นหมุนด้านล่างนะครับผมเปิดถ่านนะครับ นี่เป็นถ่าน แบบนี้นะครับสามารถเปลี่ยนถ่านได้นะครับผม แต่ไม่รู้ว่ากี่มิลลิแอมนะครับนี่ ไม่มีเขียนเลยนะครับ ใสสะอาดสีม่วง ทางไหนเนี่ย ปึ๊บ โอเคครับผม แล้วก็หมุนใส่ไปคืนนะครับ เป็นพลังงานแสงอาทิตย์เช่นเดียวกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะแกะอีกตัวหนึ่งนะครับ ผมจะแกะตัวนี้ดูนะครับว่ามันใช้ถ่านแบบไหนนะครับผมโอเคครับ อ๋อเห็นแล้วนะครับผมนี่ครับเป็นไฟแดงๆนะครับไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับนี่ครับ เป็นไฟแดงตรงนี้นะครับผมแต่ถ้าเราปิดตรงด้านบนนะครับก็จะไม่มีแสงนะครับ แสงสีแดงนะครับแต่ถ้ามีแสงแดดก็จะเป็นไฟแดงนะครับผม ตัวนี้ก็พลังงานแสงอาทิตย์เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองแกะตัวนี้ดูครับผม ตัวนี้นะครับเป็นไฟฉายนะครับผมเป็นไฟฉายพลังงานแสงอาทิตย์นะครับผมนี่ครับเป็นตัวชาร์จ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวชาร์จแบบ Type C นะครับผม ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นช่อง USB นะครับสำหรับชาร์จมือถือนะครับ ไม่แน่ใจว่าชาร์จได้หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวลองเสียบดูนะครับ ผมจะลองเสียบดูนะครับ แต่ว่าแบตไม่น่าจะแรงนะครับผมเพราะว่า ราคามันแค่100 กว่าบาทเองนะครับประมาณ110 บาทนะครับนี่เราลองชาร์จ เสียบสายตัวนี้นะครับเดี๋ยวลองชาร์จดูนะครับว่าชาร์จเข้าไหมครับ โอ้ ชาร์จได้นะครับผม เป็นที่ชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวลองโทรศัพท์มาชาร์จดูนะครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะลองชาร์จโทรศัพท์ดูนะครับนี่ครับโทรศัพท์แบตผมเสื่อมนะครับผม ใช้ power bank ชาร์จตลอดเลยนะครับนี่ครับเดี๋ยวลองดูนะครับ อ๋อชาร์จได้นะครับผม นี่ครับชาร์จเข้านะครับผม เป็นสำหรับการชาร์จโทรศัพท์ก็ได้เหมือนกันนะครับราคา100 กว่าบาทเองนะครับ บางทีคนแก่ผมซื้อให้คนแก่ใช้นะครับผมซื้อไปแล้วเครื่องนึงนะครับผมแต่ตัวนี้ผมจะซื้อมาแกะนะครับ ก็เห็นว่ามันไม่ต้องชาร์จนะครับผมนี่ครับ นี่ครับมันเป็นไฟแดงๆขึ้นมาตรงช่องเล็กๆนี่นะครับ เพราะว่า มันเป็นพลังงานแสงอาทิตย์นะครับผม ส่วนจุดนี้ก็ชาร์จได้เหมือนกันนะครับนี่เสียบชาร์จ อ๋อแต่ไฟแดงจะสว่างกว่านะครับผม ถ้าชาร์จแบบนี้ไฟแดงจะสว่างกว่านะครับ แต่พลังงานแสงอาทิตย์ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาลองแกะดูนะครับว่า มันจะเป็นลักษณะไหนนะครับเดี๋ยวลองเปิดไฟดูก่อนนะครับตัวนี้จะเป็น นี่ครับหลอดหน้านะครับกดอีกทีจะเป็นด้านข้างนะครับผมเป็นแสงสีขาวนะครับ ส่วนฝั่งหนึ่งจะเป็นนี่ครับหลอดเดียวนะครับผม ส่วนด้านข้างก็จะเป็นแสงสีเหลืองนะครับนี่ครับ มี2ปุ่มนะครับเดี๋ยวลองแกะดูครับ ซื้อมาให้คนแก่เวลาเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนนะครับผมเพราะว่า คนแก่ครับจะถนัดไฟฉายมากกว่านะครับผม ซื้อมาหลายตัวแล้วครับใช้ได้เดือน2 เดือนแล้วก็แบตเสื่อมนะครับผม ก็เลยซื้อแบบ ไม่ต้องชาร์จนะครับใช้พลังงานแสงอาทิตย์ไปเลยนะครับ ผมซื้อให้คนแก่ใช้นะครับผมแกบอกว่าแกยังไม่ได้ชาร์จเลยครับใช้งานเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับผม เพราะว่ามันเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ เดี๋ยวลองแกะดูครับว่า ภายในจะเป็นแบบไหนนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ว่าใช้ดีนะครับ มาครับเดี๋ยวเราแกะแบบไหนนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับมีน็อตทั้งหมดอยู่6ตัวนะครับผมตัวนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ แบบไหนครับแบบไหน จะพังหรือเปล่า ถอดฝาหน้าไหมไม่ใช่ครับ มันล็อกนะครับผม เดี๋ยวลองหมุนดูก่อนครับ หมุนก็ไม่ได้ นะครับผม แบบไหนครับ ผมว่าน่าจะเป็นตัวล็อกด้านข้างนะครับผม น่าจะล็อกจากด้านข้างนะครับเดี๋ยวหาไขควงแบนนะครับ มาครับ พังเป็นพังนะครับผมลองแกะดูนะครับ เพื่อจะได้หายคาใจครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับสงสัยเป็นรอยแน่เลยนะครับ นี่ครับพอจะงัดออกมันติดฝาตัวนี้นะครับผม ตัวนี้น่าจะล็อกแบบไหนครับโหแน่นนะครับผม โหแน่นมากครับ มีแบบไหนครับ แตกแล้วนะครับนี่แตกครับไม่ได้ ลองอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โอ้แตกเหมือนกันครับ แบบไหนครับล็อกแบบไหน งัดตัวนี้ดึงไม่ออก แกะไม่ได้นะครับผมเดี๋ยว ลองงัดตัวนี้ดูนะครับ นี่ครับเป็นตัวล็อกจริงๆนะครับผม แต่ล็อกใหญ่นะครับผม นี่ครับผมสองล็อกนะครับ แสดงฝั่งนี้น่าจะแกะอีกฝั่งนี้นะครับ แต่ว่ามันบอบบางมากนะครับนี่รอยร้าวแล้วครับแตกแล้วครับแต่ว่าผมอยากแกะดูนะครับผม จริงๆก็ผมมาแกะให้ดูเฉยๆนะครับจริงๆมันก็ไม่น่าแกะนะครับถ้าไม่ได้เสียนะครับ นี่ครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับโอ้โห โห ดูจากวงจรนะครับผม ก็ไม่มีอะไรครับ สายไฟ2ชุดนะครับผมสลับข้างก็ได้นะครับ นี่ครับแต่ว่าก็โอเคครับดูไฟเลี้ยงนะครับ2ชุด เป็นหลอดสีเหลืองก็หลอดสีขาวนะครับผม แต่ว่าใช้ถ่าน 3A 3ก้อนนะครับผม ก็ถือว่าน่าจะคุ้มนะครับผมเพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไร ถ่านก้อนหนึ่งก็ประมาณ20 กว่าบาทแล้วนะครับ นี่ครับ ไหนจะหลอดไฟอีกอะไรอีกนะครับผมตัวนี้ซื้อมาประมาณ100 กว่าบาทนะครับ ตัวนี้เป็นแผงวงจรชาร์จเดี๋ยวดูแผงวงจรชาร์จครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม อ๋อได้ถ่าน 3A 3 ก้อนก็โอเคอยู่ครับ ถือว่าภายในก็ถือว่าใช้ได้นานอยู่นะครับปกติน่าจะเป็นก้อนเดียวผมเข้าใจว่าเป็นก้อน 3.7 ก้อนเดียวนะครับผม แต่ตัวนี้เป็น3 ก้อนเลยครับเดี๋ยวดูถ่านนะครับ เป็นถ่านชาร์จนะครับผม ก็ถือว่าลงทุนอยู่นะครับ 1.5 1.5 อ๋อมัน 1.2 นะครับผม เป็นฐาน 1.2 นะครับ3ก้อนนะครับผมนี่ครับ ลักษณะการต่อนะครับผมน่าจะเป็นนี่เป็นลายวงจรนะครับ นี่เป็นหนึ่งขั้วนะครับผมเป็นหนึ่งขั้วขั้วบวก แล้วก็มาฝั่งนี้ครับแล้วก็จะมีสายไฟนะครับนี่ครับ ตัวนี้เป็นแถบไฟนะครับผมติดกันแต่ไม่ติดกับก้อนนี้นะครับผมแสดงว่ามันจะวนมาแบบนี้ครับเป็นอนุกรมนะครับผมนี่ครับ เป็นอนุกรมนะครับ 1.2 คูณ 3 ก็จะเป็น 2.4 เป็น 3.6 นะครับผมอยู่ประมาณ 3.6 3.7 เดี๋ยวลองวัดดูนะครับผม เดี๋ยวจะลองวัดดูครับว่าไฟจะได้ประมาณนี้หรือเปล่านะครับ เราลองวัดดูครับ เกะกะกับขากล้องนะครับผม วุ่นวายจริงครับนี่ครับ ลองวัดดูนะครับ B บวก ปึ๊บ ได้ประมาณ3 จุด โอ้ตัวนี้ได้มา4โวลต์กว่านะครับ4โวลต์2ครับได้ 4.2 นะครับผมเพราะว่า ฐานชาร์จน่าจะแรงอยู่นะครับ แผงวงจรก็ไม่มีอะไรครับมีแค่ไดโอดนะครับไดโอด1ตัวแล้วก็เป็น ตัว R 2ตัวนะครับผมแค่นั้นเองนะครับ แสดงว่าระบบการชาร์จแผงชาร์จนะครับ เนี่ยแผงไฟชาร์จเข้าตรงเลยนะครับผม ไฟชาร์จก็จะเข้ามาตรง นี่ครับขั้วตรงกับ Type C เลยนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมลองวัดไฟตัวชาร์จดูนะครับผมว่าได้เท่าไหร่นะครับ ไฟตัวชาร์จนะครับ นี่ครับเข้ามานี้นะครับ ไม่ขึ้นนะครับผม อ๋อต้องโดนแสงนะครับผมขอไปครับ นี่ต้องหันเข้าหาแสงนะครับผม นี่เมื่อกี้มันคว่ำอยู่นะครับผมนี่ครับ โดนแสงแล้วนะครับ เดี๋ยวจะวัดดูนะครับว่าไฟได้เท่าไหร่ ผมเกะกะกับขากล้องนะครับผมเดี๋ยวลองวัดดูนะครับ ไฟออกเท่าไหร่ครับ นะครับมือเดียวนะครับ เดี๋ยววัดดูนะครับ มันต้องมีแสงนะครับผมต้องเป็นแสงแดดเท่านั้นนะครับผมถ้าแสงอย่างอื่นผมลองแล้วมันไม่ขึ้นนะครับผม นี่ตัวนี้ลองวัดดูครับ ขึ้นประมาณ2โวลต์กว่าๆนะครับผม แสดงว่ามันก็เข้าอยู่นะครับแต่ว่ามันจะใช้เวลานานนะครับผมถ้าเป็นแสงแดดนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีก็ต้องชาร์จแบบ เป็น Type C นะครับผม ถึงจะได้ไฟแรงกว่านะครับโอเคครับประกอบ มาเป็นขั้นตอนการประกอบนะครับผมก็ จะยัดเข้าไปนะครับอาจจะพันกันนิดหน่อยนะครับผม ของเดิมก็ยุ่งเหยิงแบบนี้นะครับ นี่ครับมาประกอบนะครับ ปิดฝานะครับยัดเข้าไปครับ เป็นขั้นตอนประกอบนะครับผม ถ้าถามผมว่าก็โอเคอยู่นะครับแบต3ก้อนก็ถือว่าลงทุนอยู่นะครับ ปกติ ใช้แป๊บเดียวก็จะต้องชาร์จบ่อยๆนะครับ สำหรับคนแก่ก็ขี้เกียจหาปลั๊กไฟนะครับผม แกก็จะบ่นกลัวอันตรายอีกนะครับผมแต่ว่า แบบนี้ก็ดีครับซื้อแบบนี้มาก็โอเคอยู่นะครับนี่ครับเก็บสายไฟ ยัดเข้าไปนะครับ นี่ครับแล้วก็ปิดฝาครับแล้วก็ขันน็อตนะครับขันน็อตตัวนี้ก่อน ปึ๊บ ใส่ไปก่อน2ตัวนะครับผมนี่ ใส่ไปก่อน2ตัวนะครับแล้วลองเปิดดูนะครับผมว่าถูกฝั่งหรือเปล่าครับนี่ฝั่งนี้ถูกนะครับ ฝั่งนี้ติดนะครับผม ก็ฝั่งนี้ครับติดแล้วนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับติดโอเคทีนี้เราก็ ใส่ตัวล็อกดูตัวล็อกมันนะครับจะมีล็อกอยู่2ฝั่งนะครับผม ใส่ฝั่งไหนก็ได้ครับกดเข้าไปครับ นี่ครับแต่ผมงัดแตกแล้วครับ เหมือนกันครับหมุนหาตัวล็อกเหมือนกันนะครับนี่ครับตัวล็อก กดเข้าไปเหมือนเดิมครับเรียบร้อยครับทีนี้ก็ใส่น็อตนะครับผม เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะครับผมว่าจะ work หรือเปล่าครับผมซื้อมา100 กว่าบาทนะครับผมก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ แบบไม่ต้องชาร์จนะครับผม ก็สะดวกดีครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ อยากรู้เฉยๆครับเลยแกะดูนะครับผม จะได้หายคาใจนะครับผม นี่ครับคุ้มครับ100 กว่าบาท ไม่ต้องชาร์จ เอง นี่ครับไฟแดงขึ้นเหมือนเดิมนะครับผมนี่ครับ ขึ้นเหมือนเดิมใช้งานได้ปกติครับผมโอเคครับขอบคุณครับ